สวัสดีค่ะ ในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ในส่วนของสวนองค์กรเฉลิมพระเกียรติเครือเจริญโภคภัณฑ์เรามีแนวคิดว่าสร้างน้ำมันบนดิน เสริมพลังงานชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เดี๋ยววันนี้จะพาชมกันค่ะ
สร้างน้ำมันบนดิน เสริมพลังงานชีวิต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นแนวคิดของการจัดสวนองค์กรเฉลิมพระเกียรติของเครือเจริญโภคภัณฑ์ในงานพืชสวนโลกครั้งนี้ค่ะ
คำว่าน้ำมันบนดินของเรา เราตีความหมายรวมนะครับในทุกๆเรื่องในพื้นที่ 130 ล้านไร่ของประเทศไทยนะเราสามารถที่จะปลูกนะน้ำมันขึ้นมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชชนิดต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข้าว เรื่องข้าวโพดเรื่องของยางพาราเรื่องปาล์มน้ำมันเรื่องผลไม้เรื่องพืชผักนะชนิดต่างๆรวมทั้งสมุนไพรซึ่งในทุกๆส่วนเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาแล้วนำมาดำเนินการแปรรูปด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆออกเผยแพร่ไปทั่วโลก
ส่วนนี้มีแปลงข้าวโพดหวานที่ต้นสูง ทนร้อนทนแล้งได้นานถึง 3 เดือนทีเดียวค่ะ ที่สำคัญยังมีแปลงสาธิตการปลูกยางพาราเพื่อเศรษฐกิจของไทยด้วยค่ะ
ยางพาราพันธุ์ใหม่ JVP 80 ให้น้ำยางเยอะ ทนแล้งทนโรค โตไวนะคะ
ปาล์มของ CP ก็มีคุณสมบัติที่ดีเด่นทีเดียวนะคะ
ปาล์ม CP เนทาล่าเนื้อหนากะลาบางให้เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูง ปลูกได้ทั่วประเทศค่ะ พบกับนวัตกรรมน้ำมันบนดินได้ที่สวนองค์กรเฉลิมพระเกียรติเครือเจริญโภคภัณฑ์กับงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 ตั้งแต่วันนี้ถึง 14 มีนาคม ปี 2555 ค่ะ